เอาไหม
เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ยายสอน
เพี้ยเพี้ยอุ้ย
ท็อปไลน์แล้วก็คุณตายอหยังก็รายการเพื่อนช่องเพื่อนนี่อหยังก็
กินลุยกินแหลก
กินลุยกินแหลกใช่ไหมมาอั่นหาหน่อไม้พี่น้องไปเฮ็ดกิน อันนี้ยายสอนท็อปไลน์ค่ะ
อืม จ้าสบายดีพี่น้อ้งเนี่ย
โอ หน่อไม้อยู่บ้าน
ของเขาสดจริง ๆ ออร์แกนิก ไม่มีสารพิษ
ไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะจ๊ะ
อ่าปุ๋ยก็ไม่ใส่
อืม อืมโอ้นะ
มันก็ยัง เนี่ยเนี่ย
เพื่อนมายามพี่น้องเอ้ย
อืม
บ้านสวนแตนบ่เอิดบ่อยากหมู่มายาม ปลูกไว้นี่บ่เน้นขายเด้
เนี่ย
เน้นแจกหมู่
อืม
หมู่มายามหมู่หลายนะค่ะ
จ้า
โอ้ยายสอนมื้อนี้ขอบคุณ
บอก
เอาอยู่บนนี้
มาก ๆ เลย เอาเบอร์เลยเถอะนอนนอนนอน
เนี่ยเนี่ยนั่นสิก็กินได้เนาะ
เออ อุ้ยอุ้ยย่านสับขาเจ้าของเนี่ยยายสอน
ใส่กับมือนี่ยามันสลายมัน
ตัดเลยตัดเลย
โอ้เมืองพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมาเอาหน่อไม้ไปกินเด้อ
อู้ยเดี๋ยวผลงานเอ่อ
แต่อีสานบ้านเฮาบ่แม่นบ่ไกลบ่ไกลค่ะกรุงเทพอืม
ห้องสิบสอง
ห้องสิบสองลำลูกกานะคะพี่น้อง
พูดพูดพูดหลาย
นี่เดี๋ยว
อืม
ภาพนิ่งนะตอนเอาไปลงว้าว
เนี่ยได้หลายแล้วถ้าไปแกงเนาะพี่น้องเอ้ย
เอ้ยเนี่ย
โอ้หลายค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดวิธีแกงน้ำเลย
อือหือ อืม
ขันน้ำยะนาง
โอ้โห นี่นะคะ เพื่อนมายามที่บ้านสวนแตนนะคะ หาหน่อไม้กันพี่น้องเอ้ย
นั่นว่าแล้ว
เอาอย่าญาติกัน นี่ กินลุยกินแหลกใช่ไหม
จริงจริง
กินลุยกินแหลกค่ะฮะช่องฝากช่องด้วยนะคะ กินลุยกินแหลกนะคะ
อย่าลืมนะคะ
ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ แต่ว่าเพิ่นใส่เสือปล่อยไฟโอ้ เงืดไหลว่ะ
วันนี้
อัน
เสียตัว
วันนี้สนับสนุน
นี้ช่องยายสอน
ทับไล่
ท็อปไลน์นะจ๊ะ
เสือตัวนี้แห้งๆ
เฮงบ่
ก่อนมือก่อนนั้นใส่กะปนกระเด็น
อืม
มือนี้เปิดโคกกะกระเด็น
อือหือเหรอเอาเฮงเฮงปังปังๆเด้อค่ะ
แห้งอีหลี
เด้อเสือตัวนี้สนเอา
ปังปังกิงรู้กิงแหลกอันนี้ปล่อยไฟ Channel ฝากด้วยนะคะ
อ่าฝากเลยค่ะปอยฝ้าย Channel เพื่อนกันนะคะ ฝากเลยค่ะ ช่องช่องก็หากินกันนี่แหละค่ะ เพื่อนกัน
แม่นมันกินน้ำกันนี่แหละ
ฝากในเด้อพี่น้องเด้อคลิปสั้นๆเดี๋ยวเราไปชมคลิปที่ว่าได้หน้องไม้แล้วไปแกงหน้องไม้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
แม่นแม่น
เดี๋ยวค่อยไปดูตอนที่เขาเฮ็ดหน่อไม้เนาะค่ะเนาะโอ้ยยายสอนเพื่อนฉันน่ะมันแมนหมูเฮาอยู่บนนี่สัว โอ้หนูอ่า สไตล์แบบอีสานบ้านทุ่งนะคะ อยู่ในเขตกรุงเทพกทมนะคะกับบ่เป็นกรุงเทพหรอกค่ะบ้านนอกเติบนิดนึง ก็ประมาณเส้นลำลูกกาคลองสิบสองนะคะ อ่า เป็นคนอีสานแต่ว่าไม่ได้ที่อยู่แปลงนี้เนาะค่ะสิบเจ็ดไร่นะคะ ปลูกทุกอย่างที่เขาอยากกินปลูกทุกอย่างเหมือนคนแบบบ้านเรานะคะ อีสานบ้านเรานะคะพ่อแม่เพิ่นพาปลูกอย่างเขาก็ปลูกอันนั้นแหละค่ะเขาอยากกินอะไรเขาก็ปลูกอันนั้นไว้เลย พอดีเขาก็ได้ ความอนุเคราะห์จากคุณปูด้วยค่ะ เพิ่นมอบที่ดินผืนนี้ให้ <laughs> อยู่ในเขตที่ว่าไม่ต้องกลับอีสานบ้านเรานะคะ อยู่ในกรุงเทพก็เรามาทำงานสำหรับเพื่อนฝูงที่ไม่ได้กลับบ้านนะคะ ต่างจังหวัดก็มาที่ส่วนมากจะมาชุมนุมกันอยู่ที่บ้านสวนแตนนี่แหละนะคะ เราก็จะเป็นที่สำหรับเพื่อนมาหามาสู่มาหากันนะคะแล้วมาเยี่ยมมาเยือนกันทุกคนนะคะ
เป็นตามามาเนาะ
ก็จะมา
มีปานบอกแต่ว่าสงกรารเนี่ยผมไปครับผมไปแล้วบทแล้วบ่มา
ทำกับข้าว แตนก็ถนัดปลูกไม่ก็ไม่ไม่ถนัดทำกับข้าวแต่จะมีเพื่อนนะคะ
จ้ะ
มาทำให้กินนะคะ ส่วนมากเนาะแม่นบอ
จ้ะ
จ้านี่แหละลุยกิ่งแหลกนี่แหละจะทำให้รู้
นี่แหละกินลุยกินแหลงเนี่ยค่ะ
โอ้ย
ตกอีกแล้วยายสอนตก
มันยัง
อุ้ยเนาะ
น้ำอีกแล้วค่ะพี่น้อง
คนรวยน่ะ คนรวยแต่จะเงินหมื่น
โอ
อุ้ย
้ยพูดดี
เนี่ยแค่จะพูด
พูดดีนะเนี่ย
เงินน่ะนะ
พูดได้เป็นสีแก้มปาก
อืม
เออ แบบนี้ให้มันบอกดู
เงินหมื่นให้ได้เงินเงินล้านเงินแสนเด้อ
จ้า
โอ้ยพี่น้องอะ
อยากได้เยอะ
มีแต่หมู่กันนะคะพี่น้องมีแต่หมู่กัน
ก็ลุยทุกเทียนะ
ม่วนกุ๊บค่ะมาแต่มาบ้านสวนแต่นี่มันได้ม่วนกุ๊บ
วันยอนยัง
เออบ่ว่ามันมันมันบ่มีอีหยังที่แบบว่าสิมีความสุขคือจังแบบแบบคือจังบ้านนอกเฮาแม่นเนาะเพิ่น
เนียน
เขาเขาบ่ได้เสียแสงครับพี่
เนาะ
มา
น้อง
อ่าแม่นแม่นแม่นเพราะว่าถึงแม้ว่าเฮาบ่ได้
ได้ครับ
ตรงเลย
อยู่บ้านเดียวกันนะคะ แต่ว่าเฮาก็มีย้อนบุญพลาได้มาพ้อกันเนาะค่ะได้มาเป็นหมู่กันแล้วก็ได้มา
นะ อืม เฮา เขาก็ไม่หนีคือกันน้ำ
แม่นมาเฮ็ดมากินมาสร้างนำกันเนาะค่ะเนาะได้มีความสุขนำกันเนาะโอ้ยขอบคุณมากเลยวันนี้เพื่อนชงน้ำโออิชิ
เนี่ย เอาไว้นี่ก็ได้เนาะไม่ต้องถือไปหรอกครัว
ความยาวหนึ่งกิโลเมตรนะคะ <laughs> โอ้ย
โอ้
หน่อไม้หลายให้
สนุกสับครับเด้อ
หน่อไม้หลายหลายพี่น้องมาเด้อมาเอาหน่อไม้ไปกินเด้อค่ะสำหรับผู้ใดอีสานบ้านเฮาบ่ได้กลับบ้านกลับซอง อยากได้หน่อไม้มาหน่อไม้ไปแกงสดๆไปแกงนะคะมาเอาที่บ้านสวนแตนเด้อค่ะเด้อของสิบสอง
มาเด้อค่ะเด้อค่ะ น้องใหม่หวานๆบ้านสวนแตน
สนุกสับครับโอ้ย
จ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ ปลูกแบบ
อืม
มือแรงกันนี่แต่อันบัตรเซิร์นเอาโลดมีแต่คนเซิร์นไปกินเหล้ากินยา
ธรรมชาติ นี
อยากสิไป่กินใส่โอ้ย
สิละศิลปินดังจังสั่นละฮะคนมันสิดังไปหนาเพื่อน
ออกจากงานอีก
อ่า
เห็นมีบ่เห็นมีบ่
อย่างนี้อันบ่แม่นงานจ้างได้เพื่อน
เป็นหยัง งานหยัง
งานหิว
ฮะ
งานหิว
งานหิ้วโอ้โหอู้เสียดายแท้เพื่อนก็ฝากตั้ดแถวนวลนั่นอ่อน
โอ นี่แหละเนี่ยสุดยอดเลย
อ่อนอ้วยช่วยเลย
โอ้หมดหมดหมด
อืมโอ้ย
โอ้ย
มาเด้อค่ะ ผู้ใดพี่น้องได้เฮาอยากได้หน่อใหม่มาเอาเด้อ
เนี่ยโอ้
โอ้ย
ย
สูก็บ่เอาถ่ายมันใหญ่ก่อนวะ
เนี่ยหังว่าเอาเบิดเลยหังว่า
เอาก็ให้มันใหญ่ซุมอยู่ใต้ดินแหมเพื่อน มันอยู่ใต้ดิน
นั่นนี่สองอันน่ะว่าเอาบ่
เอา เอา
ให้มันใหญ่ก่อนน่ะนะพุ่นน่ะบ่เอื้อบ่ใหญ่ตั้งสี่ห้ากอ
อ๋อ เออ
อืมนั่นหลาย
อันนี้อะไรไง
เอาเลยเอาเลยนั่นยาวๆนั่น
เนี่ย
เงา
แม่นแม่นแม่น
เอาไปเผา
นั่นแหละสองสามนอนั่น
อันนี้เอาบ่นี่
อุ้ยคิดฮอดไอ้ปันเนาะ
กำลังมา
มาบ่
อืม
มากะ
อุ้
มาจังเลยเนาะ
ย ไอ้ปันแล้วซุปน้ำใหม่เนาะ
เออ
นี่เห็นเราบ่เผาทำไม
พี่น้องมาเด้อมาเด้อไผไผอยากได้หน้องใหม่ไปแกงมาเอาเด้อค่ะ บ้านสวนแตนยินดีต้อนรับทุก ๆ คนนะคะหวัดดี <laughs> หาหมู
นอนนี่เอาได้ป่ะเนี่ย
บ่เอาไว้มันเป็นต้นรถเพื่อนมันใหญ่แล้ว เอออันนั้นแหนงๆมันตลด
ไอ้ซุปนี่แกงเสียบ
มีทุกอย่างค่ะ บักฮุงบักกอหน่อไม้อิหยังมีหมดบักนาวมีหมดค่ะ <laughs> ขาดแต่บักขี้เคีย
โอ้บักอือแค่
บักขี้เคียบ่ทันมีอืม
มีหมดทุกอย่างเลย
สื่อตัว
นี่แค่
อืมตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง
นั่น
ฝากไว้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับบ้านสวนแตน Channel แล้วก็ซ่องซ่องนะคะซ่องยายสอนทบได้
ใช่ ช่องไปดีเมียมึงว่ากูเป็นแม่เล่าตีว่ากูช่องโอ้ช่องช่อง
ช่อง <laughs> เว่าบะคอง
ภาษาอังกฤษแปลว่า channel
Channel นะคะ เออเว่าบะคองเว่าบะคอง โอ้ย
ไปเรื่อย
ฝากนะคะ ฝากเนี่ยบ้านสแตน Channel บ้านแล้วก็ช่องยายสอนท้อปไลน์
แล้วก็ยายนั่นด้วย
แล้วก็ช่องนะคะ ของคุณต่ายนะคะ เป็นช่องอะกินลุยกินแหลก
คิงลุยคิงแหลก
กินลุยกินแหลกอ่ะโอ้
ท่านเฮ็ดดอกเฮ็ดแตะบัวร้อยอยู่
ค่อยเฮ็ดค่อยสั่งกับพี่น้องฮะเอาน้ำกันนี่ละหมู่กันก็ไปซอยกดไลค์กดแชร์เบิ่งให้กันในเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ
แต่อันนี่กูก็ยังอยู่ว่า
เอาโย่บ่เนี่ย
ไป
นักเรื่องเลยเอ้าได้อยู่
ไป
ทั้งหน่อไม้ทั้งปุ๋ยเด้อพี่น้องเอ้ยมีหมูมานี่ก็มีประโยชน์ได้เนาะ
โอ้สบาย ได้ได้ได้ อัดทางนี้หรือทางนี้
ไปทางซ้ายดีกว่า
โอเค
เออง่ายกว่า
อันนี้อันนี้มันจะ.